ี่อย่างเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เป็นฐานที่ยิ่งใหญ่นะเป็นทานที่ยิ่งใหญ่มากเลยการเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะกะตันญูคาตะเวทีเนี่ยคือตัวทานที่สําคัญนะไอ้ทานชนิดเอาเงินไปถวายวัดโน้นวัดนี้นะแต่ไม่ได้ดูแลพ่อแม่ตวาดพ่อตวาดแม่เลยไม่ได้เรื่องหรอกนะลาทิ้งบุญใหญ่ไปเอาบุญย่อย เนี่ต้องต้องฉลาดนะในการที่จะเดินทางในสังสารวัฏเนี่ยจะทำหน้าที่ของเราได้ดีจิตใจเราจะสงบสุขเรามาทํากรรมฐานนะจิตใจเราก็จะสงบง่ายพอจิตใจเราสงบตั้งมั่นดีแล้วสังเกตจิตไปสงบแล้วจิตใจเราหนีไปแล้รู้อะไรเงี้ยจิตจะตั้งมั่นจิตตั้งมั่นแล้วก็มาเดินปัญญาขั้นต้นคือแยกขันแยกธาตแยกขันไป ไปก็ขึ้นวิปัสสนาเห็นสภาวะของาธาตุแต่ละาธาตุของขันแต่ละขันตกอยู่ใต้ใจหลักนี่ขึ้นวิปัสสนาแล้วเจอกระทั่งจิตมันเป็นกลางเจอกะทั่งจิตรวมลงไปสุดท้ายก็เกิดโลก,กุตตระปัญญา